ไปเดี๋ยวจะพาไปหาหน่อไม้ หน่อไม้บ้านเรามีเยอะ ดูดิ ก็นู่น มีไหม
ไม่มี โอ้ย ไป เป็นตากล้อง
ตากล้อง
โห ตากล้องโดนตกน้ำ
ตาไม่ดูมึงอะตากล้องอะ
ตากล้องต้องถ่ายรูปให้
เอ้า
คนเชิญนี่ไง
หมดอะ
ฮะ
นะ วันนั้นเห็นอะหน่อไม้หายไปไหนอะ
ไม่ก็มันหายแล้วเนี่ยแม่ เฮ้ย อันนี้อันน้อย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเก็บอันน้อย
ดูดิ อ้าว ว่าจะมาเอาอยู่ลืม 2-3 วันหายไปแล้ว
โอ้ คนอื่นมาเก็บกันไปหมดแล้วแม่ อุ้ย นี่ นี่ นี่
น้อย
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูนู่นอีกอัน
โห แม่เยอะงอมากเลย
นี่ โอ้ย ยาวไปแล้วอะ ไอ้ต้นเนี้ย นี่ ไอ้นั่นน่ะแปลกใจ ใครมาเอาไป นี่